สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมา พูดถึงเรื่องของ การ สร้างวินัยนะครับนะในการสร้างวินัยในตนเองนะครับ นะ ถ้าเรา จะสร้างนะครับวินัยเนี่ยนะครับเราจะต้องทำให้เป็นธรรมชาตินะครับนะ ผมก็จะยกตัวอย่างนะครับการ สร้างวินัยแบบธรรมชาตินะครับ มีอะไรบ้างนะครับนะ อันที่หนึ่งก็คือในเรื่องของการที่เราตื่นตอนเช้าใช่ไหมครับ ในการตื่นตอนเช้านี้เรา จะทำโดยอัตโนมัตินะครับ อะไรนะที่ทำโดยอัตโนมัติเช่นนะครับ ตื่นปุ๊บนะครับ นะสิ่งที่เราต้องทำอัตโนมัตินะครับนะไม่ใช่เดินมาฉี่นะครับ นะสิ่งที่ทำโดยอัตโนมัติก็คือการแปรงฟันใช่ไหมครับ มีใครไหมครับว่าคิดก่อนว่าวันนี้จะแปรงฟันหรือไม่แปรงฟันดีนะนะครับนะ คงไม่มีใช่ไหมครับนั่นคือการสร้างวินัยนะครับ เราจะทำโดยอัตโนมัติโดยที่เรา ทำแบบ เป็นปกติของ ชีวิตประจำวันเรานะครับนะเช่นแปรงฟันใช่ไหมครับนะ ทีนี้ในการสร้างวินัยนะครับนะ อันที่หนึ่งก็คือในเรื่องของ เช่นเราจะตื่นตอนเช้าใช่ไหมครับนะ คือถ้าเราตื่นสายใช่ไหมครับตื่นสาย เราก็จะติดการตื่นสายนะครับ หรือนะครับ ถ้าเราออกกำลังกายใช่ไหมครับนะทุกคนรู้ดีใช่ไหมครับว่าการออกกำลังกายนี่เป็นสิ่งที่ดีนะครับนะเป็นสิ่งที่ทำให้สุขภาพแข็งแรงใช่ไหมครับนะ ผมจะยกตัวอย่างนะครับนะ เช่นผม นะครับตอนแรกๆก็ เริ่มปั่นจักรยานนะครับนะก็ ตอนแรกนี่จะ กว่าจะตื่นขึ้นมาปั่นจักรยานได้นี่นะครับยากมากนะครับนะ ครั้งที่1ครั้งที่2นี่ ลำบากนะครับ พอครั้งที่3ครั้งที่4นะครับ5 6 7นะครับในการปั่นจักรยานจะเริ่ม ปั่นได้ง่ายขึ้นนะครับนะเป็นปกตินะครับนะ ถ้านึกย้อนกลับไปก็เหมือนกับการเวลาเราไป ทำกิจกรรมนะครับนะ เช่นการ ดำนาเนาะนะไถนานะครับ นะ วันแรกๆนี่จะเหนื่อยมากนะครับนะ วันที่2ที่3ที่4ก็จะเริ่มนะครับร่างกายเรานี่จะสุดยอดมากนะครับ จะปรับสมดุลให้กับร่างกายของเรานะครับ ทำให้ชินกับสิ่งที่เราทำเนาะ นะครับพูดง่ายคือการสร้างนิสัยนะ การสร้างวินัยในตนเองนะครับ วันนี้ก็เอาเรื่องของการสร้างวินัยนะครับ คือเราทำแรกๆก็จะยากหน่อยนะแต่พอเราทำ นานๆเข้าเราก็จะเริ่มนะครับนะ เริ่ม พูดง่ายๆก็คือเริ่ม ฝึกนะครับกลายเป็นนิสัยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ แล้วจะมีอะไรดีๆมา ฝากอีกนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับผม